ท่านผู้ชมครับเบรกนี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันละกันนะครับเรื่องราวเกิดขึ้นก็เพราะว่ามีนายจ้างคนหนึ่ง ลูกน้องเขาเสียชีวิตฮะแล้วเขาก็เลยมีการจ้างนะครับเจ้าของร้านโรงศพเนี่ยให้ช่วยจัดงานจัดพิธีให้หน่อยปรากฏเจ้าของร้านโรงศพก็รับนะครับรับมาเรียบร้อยเลยแล้วก็ดูเอกสารทุกอย่างนะฮะแต่พอศพมาถึงมันคนละคนกันกับใบบัตรประชาชนนะฮะปรากฏว่าเขาก็มีการไปสอบถามแล้วก็ไปแจ้งหน่วยงานต่างๆให้ตรวจสอบให้หน่อยว่าคนในบัตรประชาชนเนี้ยยังมีชีวิตอยู่ไหมแล้วมาสวมสิทธิ์ได้ยังไงและปรากฏว่าไปสืบมาเนี่ยนะฮะคนในบัตรประชาชนมีชีวิตอยู่แต่อยู่ที่อเมริกาครับใช้ชีวิตอยู่อเมริกามามัน 7-8 ปีแล้วโอ้โหท่านผู้ชมครับถ้าเกิดไปแจ้งผิดขึ้นมาแบบนี้ท่านโกศวัฒน์
ครับ
คนนั้นที่อยู่อเมริกาเนี่ยหมดสิทธิ์กลับประเทศไทยเลยนะฮะ
ในทะเบียนก็จะขึ้นว่าคนนี้ถึงแก่กรรมเสียชีวิตไปแล้ว
ตายเลย
สถานะก็จะขึ้นอย่างนี้
ฮะ
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่อเมริกาเดินทางกลับเข้ามานะชื่อขึ้นที่ตม.กดก็จะปรากฏว่าอ้าวคนนี้
แล้ว ตายแล้ว
ไม่มีชีวิตอยู่แล้วไม่มีสภาพบุคคลแล้ว
ครับ
โอละพ่อละครับ
โอ้เอาละครับเรื่องนี้มันจะวุ่นวายกันไปใหญ่แต่โชคดีที่ร้านนี้เขาตรวจสอบได้ทันนะครับเดี๋ยววันนี้ขออนุญาตพูดคุยกับท่านอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์จังหวัดสงขลาหน่อยก็แล้วกันนะครับท่านประโมทพุทธสุภานะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมประโมทพุทธสุภาครับ
ท่านประโมทเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมฮะที่แบบมีการสวมสิทธิ์แล้วผมถามคำถามหนึ่งว่าเขาสวมไปเพื่ออะไรหรือว่าเขามาอยู่ในแบบที่ไม่ถูกกฎหมาย
ครับ ของกรณีท่านปราโมทเนี่ยครับท่านเจอเรื่องแกล้งตาย
เหรอ
เรื่องแกล้งตายก่อนตายไม่จริงแล้วแกล้งตายท่านปราโมทช่วยเล่าเรื่องแกล้งตายให้เราฟังหน่อยครับ ว่าเขาแกล้งตายเพื่ออะไรแล้วเขาจะได้ประโยชน์อะไรจากการแกล้งตาย
ได้ ครับท่านที่ดีครับ
ครับ
นำเรียนอย่างนี้นะ เหตุการณ์ที่ผมเจอที่จังหวัดก็คือมีจำเลยอยู่ เป็นข้อหาการฆ่าลูกสะใภ้นะครับ
ครับ
พิพากษาประหารชีวิตในชั้นต้นและอ่อน แต่ในชั้นที่ เขาก็ต่อสู้คดี ระหว่างเราฟังกันว่า จำเลยคนนี้ ให้ลูกสาวให้นายประกันแจ้งกับนายทะเบียน ที่จังหวัดชุมพรว่า ตัวจำเลยเป็นแม่ของกันเนี่ยแต่ความตายแล้ว เพื่อนำมรณบัตรที่นายทะเบียน อำเภอท่าแซะ ออกให้ มายื่นต่อศาล เพื่อจะแจ้งว่าจำเลยคนเนี้ย ถึงแก่ความตายแล้วในระหว่างการพิจารณา ด้วยความประสงค์ของเขาก็คือ หากศาลเชื่อว่าจำเลยตายจริงเนี่ย ศาลก็ต้องจำหน่ายคดีคดีก็เป็นเสร็จไป และ ได้รับเงินประกันที่ประกันตัวศาลจำนวน5 ล้านบาท นั่นคือต้นเรื่องที่ แต่ในขณะที่ผมดำรงตำแหน่งที่สงขลานะครับ ก็ปรากฏว่าได้ รับผิดชอบในงานในการตาม ว่าจำเลยตายจริงหรือเปล่า ผมก็ได้เดินทางไปที่จังหวัดชุมพรเพื่อไปดูสถานที่ที่เขาบอกว่าเขาเผาที่ศพจังหวัดชุมพร
ครับ
เมื่อไปถึงวัดเนี่ยปรากฏว่าวัดเนี้ย เป็นวัดที่เขาระบุไว้ในใบมรณบัตร
ว่าไปเผาศพที่นั่นใช่ไหมครับ
ไปพบกับ ครับผม
ครับ
แล้วเขาก็ จดรายละเอียด ทะเบียนของคนตายที่เผาศพวัดนี้ไว้ ปรากฏว่าไม่มีของจำเลยคน
ไม่เคยมีศพมาเผาศพที่วัดจริงใช่ไหมครับ
คือเอาง่ายๆสรุปภาพรวมคือว่าเขาหนีคดี
ครับ
เขาทำเพื่อ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ก็เลยแกล้งตายทีนี้
หนีคดี ครับผม
ในมุมของเคสที่เราเล่าไปเมื่อกี้เนี่ย โอเคผู้เสียชีวิตผมไม่รู้หรอกว่าจุดประสงค์เขาเนี่ยต้องการจะสวมสิทธิ์สวมอะไรเพราะอะไรอาจจะหนีทางคดีหรือทำผิดกฎหมายมาแต่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ที่อเมริกาตอนนี้ต้องยังไงครับ
ครับ ครับ
ต้อง
อ๋อตรงที่อเมริกานี่นะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังตรงที่ท่านปราโมทพุทธสุภะเล่าให้ฟังเนี่ยครับก็คือเป็นคดี ศาลชั้นต้นตัดสินแล้วประหารชีวิต
อ่า
แล้วก็ไปอุทธรณ์กัน
อ่า
แล้วระหว่างอุทธรณ์เนี่ยเขาประกันตัวตั้ง 4-5 ล้าน
ฮะ
ทีนี้เขาพอเขาไปแจ้งตาย
อ่า
คดีก็จบจำหน่ายคดีไงครับ
ครับครับ
เขาก็สามารถไปมีชีวิตอยู่เงียบๆที่อื่น
อืม
เงินประกันตัวที่ศาลก็ขอคืนได้
เออ
ถ้ามีประกันชีวิตอีกตายแล้วก็ได้ประกันชีวิตอีก
เออ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ไปใช้ชีวิตที่อื่นต้องติดคุกไหมถ้าอย่างนี้
ไม่ต้องฮะ
ไม่ต้องแล้วรอดเลย
เออเออ
ท่านปราโมทท่านสงสัยครับ ท่านไปตามดูที่วัด
เออ
ว่าศพเนี่ยมาเผาจริงไหมปรากฏว่าไม่จริงท่านก็กลับไปแถลงศาล
ฮะ
นะครับศาลก็ให้ออกหมายจับเอาตัวกลับมาลงโทษต่อไปตามกฎหมาย
เออ โอ้โห
อันนี้คือ ความสงสัยนะครับที่ทางอัยการเราทำงานจนสิ้
อ่าอ่า อ่า
นกระแสความสุดทางสงสัยตรงนี้ต้องขอบคุณท่านปราโมทมากๆนะครับ
ครับครับ ครับ ขอบคุณครับท่านปราโมทครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ทีนี้กลับมาสู่คดีนี้
อ่า ครับ
มันจะมีคดีครับท่านผู้ชมเล่าแล้วท่านผู้ชมลองคิดดูว่าคดีนี้เกิดอะไร วันดีคืนดีครับมีผู้หญิงนะครับจะข้ามแดนผู้หญิงบอกเป็นคนพม่าจะข้ามแดนที่เชียงรายกลับไปประเทศพม่านะครับ
อืม
นะ ผู้หญิงคนนี้ถือบัตรประชาชนเป็นคนไทยนะครับบัตรประชาชนมีชื่อนามสกุลเป็นคนใต้อยู่พัทลุง
อืม ครับ
พอไปผ่านแดนตม.ไทยก็มืออาชีพครับมองหน้าแล้วเอ๊ะคนพัทลุงหน้าตาขาวอย่างนี้
ฮะ เออไม่เหมือน
นะ ก็ถามแล้วก็ดูบัตรประชาชนแล้วว่าเป็นคนพัทลุงถ้างั้นพูดภาษาใต้ให้ฟังหน่อย
เออ ครับ
ผู้หญิงคนนี้พูดใต้ไม่ได้แต่บัตรประชาชนเป็นคนพัทลุงตม.ก็สงสัยก็ควบคุมดำเนินคดีสุดท้ายก็รู้ว่านี่คือบัตรปลอม
อ้าว โอ้
เอาบัตรประชาชน ปลอมหรือมีกระบวนการออกบัตรปลอมหรือสวมบัตรก็แล้วแต่มาใช้เพื่อให้เป็นคนไทย
ฮะ อ๋อ
หลังจากนั้นคดีนี้ขยายผลนะครับอัยการปราบปรามทุจริตภาค 9ดำเนินคดีไปถึงผู้ออกบัตรครับกลุ่มปลัดอำเภอโดนด้วยครับตัดสินจำคุกปลัดอำเภอ
ครับ อืม ปลัดอำเภอเป็นคนออกบัตรให้
ใช่ครับ
โอ้โห
มีการออกบัตรสวมบัตรนะฮะแล้วก็ลงโทษดำเนินคดีกันไปตามกฎหมายเพราะฉะนั้นกระบวนการตรงนี้วันนี้ครับอย่างรายนี้สังเกตไหมครับว่าเจ้าของบัตรที่แท้จริงมีชีวิตอยู่ใช่ไหม
ครับ อืม อืม
ที่ไหนนะครับ
ไม่กล้าครับ
อเมริกาเพราะฉะนั้น ตรงนี้เป็นที่สงสัยและพิรุธมากเพราะอะไรครับถ้าเราจะสวมบัตรใครหรือปลอมบัตรใครเจ้าตัวเขาอยู่อเมริกาไม่อยู่เมืองไทยนี่เราใช้ได้นานนะ
ใช่ครับ
เพราะเขาอยู่อเมริกาเขาอยู่มาแล้ว7ปี
เหมือนจะรู้เลยว่า
เขาไม่ทำธุรกรรมอะไรในประเทศไทยเขาไม่ยื่นแบงค์เขาไม่ยื่นอะไรที่ไหนในประเทศไทย7 ปี
เขา กำลังคิดว่าเหมือนเขาจะรู้เลยว่าคนนี้ไม่ได้อยู่ไทยมานานแล้วโอ้
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจจะลงไปแล้วก็ นายจ้างเกือบพลาดนะครับ
ครับ
ถ้าดำเนินการทำศพเผาศพอะไรไปแล้วเอาชื่อที่ไปติดที่รูปที่ศพเนี่ย
เออ
นะ
ฮะ
นายจ้างอาจจะมีสิทธิ์โดนข้อหาอำพรางศพเลยนะครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับเพราะฉะนั้นเรื่องอย่างนี้ต้องทำแบบคุณลุงยาเสพติดเมื่อสักครู่นะฮะ
โอ้โห ครับ
คุณลุงคุณพ่อน้องผู้หญิงอ่ะ
ฮะ
ท่านรู้อย่างนี้นายจ้างต้องมีอย่างทางเดียวครับว่าเฮ้ยถ้าชื่อไม่ตรงหรือตรวจแล้วผิดปกติ
ฮะ
ทำอย่างเดียวครับ
อืม
แจ้งตำรวจครับอะไรก็ตามถ้าเราจะแสดงความบริสุทธิ์ใจ
อืม อืม
แจ้งตำรวจก่อนอันดับแรกครับนะ แล้วให้ตำรวจมาดูครับ แล้วรายนี้พอตำรวจมาดูตำรวจก็ขออายัดศพไปเลยเห็นไหมฮะเพื่อไปสอบหาความจริง
ใช่ครับ อืมอ้าว
แล้วตำรวจก็ยังบอกเลยว่าไม่งั้นโดนข้อหาอำพรางศพนะถ้าเผาไปเนี่ย
อันนี้อัน
ทีนี้ พอความจริงมาบัตรนี้ถูกสวมยังไงถูกปลอมยังไง
เออ ครับ
มันเริ่มเข้าเขาครับเพราะว่าอะไร ถ้าคุณฟุกอยู่เมืองไทยออกรายการทุกวันคนจะเอาชื่อคุณฟุกไปใช้ไม่ง่ายหรอก
อืม ถูกต้องครับ
เพราะคุณฟุกจะใช้บัตรทำธุรกรรมเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าใครเอาบัตรเราไปมันจะต้องโผล่ชื่นโผล่แล้ว
เออ
แต่ถ้าเอาคนที่อยู่อเมริกา7ปีเขาไม่ได้ทำอะไรนี่เพราะนั้นเราก็ใช้ได้อย่าลืมว่าอาจจะไปใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลก็ได้นะ
เออแล้วรู้ได้ไงล่ะ เออ เออ
30 บาทรักษาทุกโรคสิทธิ์บัตรทองสิทธิ์อะไรที่ประชาชนคนไทยจะมีสิทธิ์ นะครับ
คือ ผมฟังชื่อจริงของผู้เสียชีวิตจริงๆเนี่ยขอโทษนะฮะเหมือนจะไม่ใช่คนไทยด้วยหรือเปล่าอันนี้ต้องตรวจสอบ
อ๋ออันนั้นรู้สึกจะเป็นคน แต่จ้างตั้งชื่อให้
ใช่ไหม
นะทีนี้อันนี้ก็คงต้องดูครับว่าตัวจริงเขาเนี่ยเป็นคนต่างด้าวหรือคนต่างชาติ
เออ
เข้ามาทำงานหรือเปล่า
ฮะ
แล้วสวมบัตรหรือมีกระบวนการสวมบัตรอะไรตรงนี้ขอให้เชื่อมือนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะไปสอบสวนหาความจริง
อืม ครับอีกนิดนึง
และจะสาวต่อไปว่าใครก็ตามที่ทำจะโดน
อีกนิดนึงขออนุญาตสั้นๆจริงๆเวลาเบรกนี้หมดแล้ว
ครับ
สมมติถ้าคนที่อยู่อเมริกาดันไปเจอแบบเนี้ยแล้วเขา ตายไปแล้วอ่ะเหมือนกับว่าเขาแจ้งตายไปแล้ว
เขากลับมาเมืองไทยเขาจะทำไงมันแจ้งว่าเขาตายแล้ว
เอาถ้า ใช่ครับเขาจะทำยังไงถ้าสมมติเออ
ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าอย่างนี้นะครับเราถูกแจ้งตายกลับมาเมืองไทยนะครับไปที่สำนักงานเขตหรืออำเภอ
อ่า
ไปขอไต่สวนครับและท่านเอาความจริงถ้าเอาหนังสือเดินทางถ้าเอาเอกสารว่าท่านอยู่อเมริกาท่านไปแล้วท่านคือตัวคนคนนี้แล้วกลับมามีคนแจ้งสวมบัตรท่านท่านแจ้งตามความจริงเขาจะคืนสถานะประชาชนให้ท่าน ขณะเดียวกันเรื่องอย่างนี้เวลาไต่สวนไม่ยากครับเขาเอาพ่อแม่กำนันผู้ใหญ่บ้านคนรอบบ้านท่านที่ท่านอยู่เดิมว่าท่านหน้าตาอย่างนี้มาไต่สวนเป็นพยานแล้วหาความจริงแล้วคืนสถานะเป็นคนที่ยังมีชีวิตอยู่ให้ท่านนะครับ
โอ้คอยโล่งอกหน่อย
ครับ
นะครับเอาละนี่คือเบรก2นะครับส่วนเบรก3ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้ท่านโกศลวัฒน์ฟ้องหมิ่นประมาทกันพรึบฮะ
ครับ
แล้วเรามาช่วยเหลือเคสนี้กันหน่อยเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นเลขาประธานชุมชนนะ
ครับ
วันหนึ่งเขาก็ไปตรวจสอบประธานชุมชนในเส้นทางการเงินปรากฏว่าโดนฟ้องหมิ่นประมาทเราจะมาช่วยเขายังไงดีเบรกหน้าครับห้ามพลาดหมอความมหาชนครับ
ครับ ครับ